เพหาก็ไปตลาดมาแล้ววันนี้แล้วรถติดแล้วจอดบ,บันนี้เี่ยกำลังให้พันเบิงให้คุณดีเลิกเวียกเลิกเรียกอะไรเลิกเวียก,ลก,ยกแล้วไปตลาดไปตลาดแล้วไปซื้อนแน้วกินนี่เป็นบันนี้เร่งอไรวน่าจะคันเร่งขาดที่บอก,อกรถกะเกา่าค้นกะแก <laughs> แป่งใครแต่ป็นอันใครแต่ยันนั้นยางมาอ่โบไก่ปันไดคิดว่าซิโบเจอห้านี่ก็ชิได้ยางไปไก่เติบมาแล้วสภาพกระโบได้ล่างเลยรถตั้งแต่มือฝนตก กำลังให้เพิ่นเบิ่งให้มันเคยเห็นรุดเธอหนึ่งแล้วบนันนี้แล้วค่ะเจ้า,าบูมนสายคันเล็งค่ะ ความเก่าของมันนะรหลดห่ยนะสีฮอดซาวปีละให้เบิงตามันใหม่นี่ย้อนเปลี่ยนใหม่ธรรมดาตาเก่ามันจะมองก็นีเออใส่กันเล่งขาด เปลี่ยนไม่เท่าไหร่สามสิบห้าเลยๆเปลี่ยนเท่าไรตสยคันเ่งขาดเปลี่ยนไม่สามสิบห้าพันกีบสามหมพันกีบ แป่งใครที่ยังบวนคำปันดในฟ้าก็สักประมาณนี้แหละใครแด่เมื่อนี้เก่าหลายแลวเด้บุนเนาะอยากได้คันไม่อยู่ กำลังแปลงให้สุกดีที่มางานคนอยู่ใกล้บอนทีเพย์ยังวะยือวายังมีบุญอยู่อันอยู่ไกลก็สิลำบากอยู่ด้วยลำบากกอนหนีบุ๋มเป็นยังลำบากจูงอะนะว้าเป้กระเป๋านักด้ มีแต่ขี้ฝุ่นเออมางออกแล้วจะมีแต่ขี้ฝุ่นเออมันหลายสีเลยคนอยู่ใส่งานเช้าปีได้เลยเช้าปีแลได้รถคันนี้ วันนี้ใกล้จะแล,วลว้วแล้วใกล้จะได้กลับแล้วประกอบเคืนอเรียบร้อยดีได้กลับบ้านแล้วสุดยอดสุดยอดอือดูดอด๋อตอนนี้ก็มาฮอดอ่าเขตเนาะใกล้จะฮอดบ้านแลว้วเนาะ มาแวะน้อมาแหวะเเก็บภาพนี่ยยิ่งเเก็บนภะาพอันพราอาทิตย์ทะเลน,นี่กำลังตกดินนี่พราอาทิตย์ตกดินแล้วตะเวนตกดินแล้วเนาะตะเวนตกดินแล้วแป๊บเดียวนึงคำแล้วด้นี่เนาะ